ค่ะมันอาจจะเป็นเอ่อ secret to the crown ของเอมค่ะ เพื่อนไม่เข้าใจว่าตื่นมาแต่งหน้าเพื่ออะไร ตื่นมาทำไม
อืม
เพราะว่าเอมอ่ะจะเป๊ะมากคือหกโมงปุ๊บเอมตื่นเลย
อืม
กี่โมงกินข้าวกี่โมงทำกิจกรรม แล้วก็ไปที่ไหนเอากระเป๋าใบใหญ่ใบใบหนึ่งตลอด
ครับผม
ซึ่งเพื่อนไม่ get ไม่มีใคร get แต่ว่าตอนวันหลังๆอ่ะตอนที่ทุกคนเริ่มแบบเริ่มมีอาการเหนื่อยล้าอะไรเงี้ยค่ะ เริ่มจะปล่อยจอยอะไรกันนะเขาบอกว่าอุ้ยเธอยังเป๊ะอยู่เลยอ่ะ
อืม
ก็ตอนนั้นแหละที่เอว่าเพื่อนหลายคนเขาเริ่มรู้สึกว่าอ๋อเนี่ยมันคือการแข่งขันนะเพราะหลายคนก็มาด้วยความรู้สึกสนุกอะไรเงี้ยค่ะเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจเราแรกๆ
อืม
แต่หลังๆอะเราเลยรู้สึกว่าโชคดีที่เรามีวินัย
อืม
มันทำให้เรา on track
ก็เรียกได้ว่าแบบเร่ง speed ในทุกๆวันเลยนะครับแล้วก็ไม่มีแผ่วเลย
ใช่ค่ะ คือเสื้อผ้าหน้าผม fitting จากกรุงเทพไปหมดเลย แล้วก็ตั้งใจทำทุกลุคให้ดีทำทุกกิจกรรมให้เต็มที่เหมือนที่บอสก็สอนหนูว่า ถ้าเรามีความสุขกับทุกกิจกรรมเนี่ย มันจะออกมาดีจริงๆ ต่อให้เป็นการเก็บมันฝรั่งหนูก็มีความสุขค่ะ
<laughs> ครับผมอ่ะมาเล่าวินาทีจับมือกันบ้างตอนนั้นจับมือกับแอลเบเนียเป็นเจ้าภาพด้วยตอนนั้นมีการพูดคุยไหมครับระหว่างจับมือกันอยู่มีการพูดกันไหมว่าเธอนั่นแหละต้องได้มงฉันนั่นแหละต้องได้มงอะไรประมาณนี้
คืออัลเบเนียเนี่ยเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกับหนูเลยค่ะชื่อวาเลนติน่านะคะก็เขาแบบดีใจมากตอนนี้คือมือเขาสั่นอย่างนี้เลยอะแล้วเขาแบบ
ครับผม
oh my god oh my god it's you and me เนี่ยเราก็จับ yeah yeah it's you and me ก็พยายามแบบปลอบเขาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็พูดประมาณว่าเธอมงแน่เลย เราก็บอกว่าไม่ว่าจะเป็นใครอะเราดีใจมากจริงๆที่เราเหลือกันสองคนตรงนี้ เพราะว่าฉันน่ะผูกพันกับเธอมากๆ
อืม
แล้วตอนที่เขาประกาศอะคือตอนนั้นน่ะหนูเงยหน้าแล้วหนูรู้สึกว่าหนูทำดีที่สุดแล้ว หนูปล่อยให้ทุกอย่างอยู่ในมือของพระเจ้าไปเลยค่ะคือถ้าเป็นเรา
ครับผม
เราก็เชื่อว่าเราแบกรับทุกอย่างได้แน่นอนและจะทำหน้าที่ได้ดี ถ้าเป็นเพื่อน
อืม
ก็รู้สึกยินดีกับเพื่อน เพราะว่าเพื่อนก็มีหลายอย่างที่เขาทำได้สมศักดิ์ศรีเจ้าบ้านมากๆ แล้วก็เป็นคนที่น่ารัก
อืม ครับผม
ทีนี้มันอาจจะเหมือนอาจจะโฟกัสไปหรืออาจจะแบบปล่อยใจมากไปค่ะ คือตอนนั้นมีสมาธิมากรู้สึกหนึ่งวินาทีมันนานมากแล้วไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ตอนเขาประกาศไทยแลนด์อ่ะเอ็มก็ไม่ได้ยิน
อืม
ก็คือหูดับไปเลย เพราะว่ามันเสียงมันก้องด้วยค่ะในฮอลล์ก็เลยมองหน้าเพื่อนเอาว่าแบบ เอ๊ะ เพื่อนออกอาการอะไรหรือเปล่านะ จะได้ react ถูกอะไรอย่างนี้ แล้วเพื่อนก็จับตัวเขย่าบอกว่า เฮ้ยไทยแลนด์นะ you นะ มันเป็น you นะ อย่างเงี้ย
ครับผม
ตอนนั้นหน้าเราก็เลยเหวอเลยว่าแบบ อ้าวไทยแลนด์เหรอ คือมันมีรอบที่เขาประกาศแคนาดาแล้วหนูได้ยินไทยแลนด์นะคะ
อ่า
พอเขาประกาศไทยแลนด์อีกรอบหนูก็เลยยังไม่กล้าออกตัวแรงค่ะ เดี๋ยวมันไม่ใช่
<laughs> มันก็มันก็จะมีบางช่วงหนึ่งที่มันจะ blank ไปแล้วพอเวลาในช่วง blank ที่เราแบบอ่ะโอเคเรารู้แล้วว่าเป็นไทยแลนด์สำหรับหน้าแรกที่นึกขึ้นมา pop up มาเลยนะความคิดตอนนั้น
หน้าบอสค่ะ
เป็นใคร <laughs> ทำไมอ่ะ
ก็หนูรู้สึกว่าการประกวดนี้ทำให้หนูผูกพันกับบอสเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าบอสก็คอยรับฟังหลาย ๆ อย่างของหนูให้กำลังใจถามสารทุกข์สุขดิบ แล้วก็เป็นคนที่เห็นโอกาสให้หนูเนี่ยไป เรียกว่าไปต่อสู้ฝ่าฟันอะไรอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น หนูว่าบอสเป็นคนที่แบบมองขาดในเรื่องของการมองคนนะคะ
อืม
ก็คือสามารถเห็นสิ่งดีๆในตัวหลาย ๆ คนได้ ต่อให้เราเนี่ยอาจจะยังรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่แน่ใจว่าเราเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าหรือว่าอะไร แต่ว่าถ้ามีคนหนึ่งคนเชื่อมั่นในตัวเราอะค่ะแม้ในเวลาที่เรายังไม่เชื่อในตัวเองอะก็อยากจะให้ลองเชื่อในคนคนนั้นดู เพราะว่าเราต้องมีสิ่งดีๆเขาถึงได้มองเห็น แล้วถ้าคนอื่นยังมองเห็นทำไมเราถึงมองไม่เห็นล่ะ
ถูกต้องครับเฌอเอมครับเรียกได้ว่าถือได้ว่าโอกาสบนเวทีตรงนี้ในการที่จะพูดแทนคำขอบคุณสำหรับกองเชียร์ต่างๆที่คอยเชียร์เราให้กำลังใจเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวัน final ครับเฌอเอมมีอะไรอยากจะพูดกับพวกเขาเหล่านั้นไหมครับ
ก็คำขอบคุณมันเป็นคำสองพยางค์สั้นๆนะนะคะ แต่ว่าความหมายมันเยอะมาก เอมคิดว่าถ้าสมมติคำขอบคุณมันสามารถที่จะ copy paste ได้เนี่ย เอมก็คง copy paste เป็นล้านครั้งให้กับทุกคน เพราะว่ามันไม่ง่ายเลยจริงๆ หนูคิดว่ามันไม่ใช่แค่การประกวดครั้งนี้หรอก แต่ว่าทุกคนรอสิ่งนี้มา ห้า ปีแล้ว แม้แต่ในวันที่ครั้งแรกหนูมาประกวดนางงาม หนูไม่ได้คาดหวังด้วยซ้ำว่าหนูจะมง จนกระทั่งวันที่มีคนรู้จักหนูแล้วความคาดหวังเนี่ยมันเริ่มเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกๆปี หนูก็อยากบอกว่ามันอาจจะมาช้าหน่อย แต่ขอบคุณทุกคนที่รอนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอด ขอบคุณที่เชื่อในตัวเอม แม้ว่ามันจะผ่านมรสุม ผ่านการล้มลุกคลุกคลาน ผ่านการต่อสู้กับหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ผ่านวันที่เรารู้สึกว่าแบบเราไม่กล้าที่จะทำ แต่ทุกคนก็ยังเชื่อว่าหนูมีความสามารถ มีศักยภาพ เอมก็พูดไปในรอบ Head Challenge ค่ะว่าอยากจะให้ ฮะ อ๋อ ตกใจคือเอมอยากจะให้ Head to Head Challenge นะคะ ที่เอมพูดไว้ว่าเรื่องราวของเอมควรจะเป็นแรงบันดาลใจของทุกคน อยากให้มันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ แล้วก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะอัดวิดีโอพูดถึงความรู้สึกเรื่องราวของการประกวด จากวันที่เรารู้สึกว่าเราไม่กล้าออกจาก safe zone ไม่กล้าออกจากตรงที่เราแบบหดตัวหนีทุกอย่างอยู่ มาถึงวันที่เรายืนได้อย่างภาคภูมิมันเป็นยังไง แล้วก็อยากบอกทุกคนว่าไม่ว่าคุณจะกลัวที่จะทำอะไรก็ตามอะค่ะ ขอให้เริ่มต้นในการทำก่อน อย่ากลัวความล้มเหลว เพราะว่าบางคนอ่ะไม่มีโอกาสจะล้มเหลว หรือไม่เคยลองล้มเหลวด้วยซ้ำ การที่เราเคยล้มเหลวค่ะ แปลว่าเราได้ทำและได้พยายาม และนั่นคือสิ่งที่เก่งที่สุดที่เราควรจะชมตัวเองค่ะ
ครับผมเฌอเอมครับถือได้ว่าโอกาสนี้เราถ่ายทอดสดอยู่ อยากจะบอกอะไรสำหรับองค์กร The Miss Globe Organization ไหมครับ
Oh wow, Frankie and Rita, if you're watching. <laughs> Oh really? Oh, okay. I know you're watching. So thank you very much for the Miss Globe organization for having me as your Miss Globe twenty twenty-five. I'm very honored to represent both Miss Globe Thailand and the Miss Globe. And I believe that our organization is not just for beauty, for culture, and for the global issue, but it's for uniting people together, like I said in my final speech. I think this year we will be able to travel around and unite people from different countries into one thing that is the heart of humanity, and it's come with sacrifice, it comes with Determination, and it comes with the burning of passion to make the society better and being a leader by example, and also be true to yourself. I think this is the message that I would like to send to everyone all around the corner of the earth, because in this age, we are so afraid of being true to ourselves. We live on social media, we see the success of the people across the ocean, across the world. We see the people at the same age with us having more successful life, and we think, when will be our turn? When it will be me, or is it too late? Am I a loser already? But it's not true. Everyone has their own timing and their own path. So I hope that if you are watching this, you might be able to start planning things for me, because I'm so ready to work with you. <laughs>
และทุกท่านครับนี่คือเฌอเอม ชญาธนุส ศรทัตต์ The Miss Globe สองพันยี่สิบห้า ครับ เอาละครับและอีกหนึ่งกำลังใจสำคัญของเฌอเอม ตอนนี้ก็อยู่ในงานของเราครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณณวัฒน์ อิสรไกรศีลครับ เรียนเชิญพี่วัฒน์ครับ
พี่ถอยถอยมานิดนึงจะได้ได้ด้วยกันเอาพี่ถอยเข้ามาโอเค จะได้ได้ด้วยกัน
โอเคสวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านขอเสียงกรี๊ดดังๆให้เฌอเอมหน่อย โอเค ผมว่า วันนี้คงมีความสุขความสบายใจ จริงๆแล้วอยากจะจัดให้ตั้งแต่วันที่เดินทางกลับมาถึงสุวรรณภูมิแต่ว่าเอมเองบอกว่า ข้อหนึ่งไม่อยากจะรบกวนคนข้อที่สองเพื่อรู้สึกว่า อยากจะทำทำภาพแรกให้มันมีชุดแบบนี้ชุดราตรีแล้วก็มงกุฎอยู่บนหัวเพราะว่าเอมเองก็ไม่ใช่ผู้หญิงที่ประดิษฐ์ประดอยนักเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่ออยู่บนเครื่องแล้วก็ลงจากเครื่องก็เกรงว่าบินมาจากเวียนนาวันนั้นมาจากเวียนนาก็คือออสเตรียมันไกลประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยคิดว่าคงจะล้ามากแล้วก็คงจะสวยไม่พอที่ทุกคนรอคอยนะฮะแล้วก็คิดว่าคงจะเขียนคิ้วไม่ตรงด้วยก็ก็ไม่เอาดีกว่านะเพราะ